ถามตัวหน่อยครับ ชื่อ
ชื่อชื่อมวยอะครับ
อ่า ชื่อมวย
ชื่อเก่งสยามครับ
อ่า ค่าย
สอสุวพัฒน์ครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบสามปอนด์ครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ก็เต็มที่ครับ
เกินหรือขาดน้ำหนักนี้
น้ำหนักขาดครับ
อ่ามาขาดมาสบายเลยเนาะ เราได้คุมไหมน้ำหนักนี้
ครับ คุม
คุมมากี่โล ลดลงมากี่โล
ลดลงมาสองโลครับ
สองโลนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ที่กาญจนบุรีครับ
อ่า ก็อยู่กับใครบ้าง
ดูกับพ่อครับ
อ่า มีพ่อนะ มีพี่ช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันครับ
ใช่ ก็หลายวันนะครับ
อ่า ก็เป็นอาทิตย์นะ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครรู้จักไหม
ใช่ครับ ไม่รู้จักครับ
พญายุทธ เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นไหม
อันนี้ไม่เคยเหมือนกันครับ
แล้วพรุ่งนี้จะชกยังไงดี
ก็ต้องดูสถานการณ์ครับ
ครับ แล้วล่าสุดชกที่ไหนมา
ล่าสุดชก ที่เมืองกาญครับ
อ่า ชนะหรือแพ้
แพ้มา
โอ้โห ไปแพ้มา วันนี้ต้องแจ้งเกิด
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ปี ปีนี้เข้าสิบเจ็ดครับ
ครับ คนจังหวัดอะไร
ก็กาญครับ
ไปปล่อยกี่กิโล
ปล่อยๆก็ห้าสิบกว่าโลครับ
ห้าสิบเท่าไหร่ ห้า
อ่า สี่ห้าห้าครับ
อ่า พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยเดินครับ
อ่า ครบเครื่องเลยเนาะ อ่า ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบกว่าครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
สามสิบสามครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
พี่น้องจากเมืองกาญครับ ขอช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
เออ เออ โอเค ขอบคุณครับ
ครับผม
หน่อย ชื่อ
พญายุทธครับ
ค่าย
ค่ายเสือจันทกบ้านไม้ไทยครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครับ
มาเกินไปเท่าไหร่นะ
เกินไปสองขีดนะครับ
อ่า แล้วเราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ค่ายมวยเสือจันจกเลยครับ
ผู้บังคับซ้อมมีใครอยู่นู่นบ้าง
พญาครุฑเสือจันทร์แล้วก็ แล้วก็น้องๆในค่ายเนี่ยครับ
ครับ เก็บตัวมากี่วันก่อนหน้านี้
เป็นเดือนแล้วครับ
อ่า ล่าสุดชกไว้ที่ไหนอ่ะ
สมาพันธ์สนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ครับ
อ่า เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะมากี่ไฟต์ละ
ชนะมาห้าไฟต์แล้วครับ
เออ น็อกกี่ไฟต์
บอกไม่ถูกครับ แต่ว่า
สามารถจะพลิกชนะเอา
พลิกชนะหมดเลยครับ
เออ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
เจอกับชื่อคู่ชกชื่อเก่งสยามครับ
เออ เคยเห็นไหม
ไม่ครับนี่ชก
แล้ว
ชกกับเขาครั้งแรกครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์ตัวเองเลยครับ
อืม ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเอาเราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ อายุสิบห้าครับ
คนจังหวัดอะไร
คนหาดใหญ่เนี่ยครับจังหวัด
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยก็ประมาณห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
อ่า พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ผมเหรอ
เออ
มวยดุดันเดินบู๊เดินชนครับ
อ่า ถ้าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
ห้าอ่า
เจ็ดหกสิบห้าได้ประมาณนั้น
เราชกมวยรวมๆนี่ประมาณกี่ไฟต์ละ
ยี่สิบครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ พรุ่งนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับขอบคุณครับ
อืม ขอบคุณครับ